ศิวนันค์มีดหมอสวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวมีดหลวงพ่อกวย วัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทให้ทุกท่านได้ชมกันนะคะ ค่ะเรามารับชม มีดหลวงพ่อกวยนะคะ ค่ะ ด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ เป็นมีดเก่าโบราณโบราณนะคะ เก่าดั้งเดิมค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ เรามารับชมใบมีดกันนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะ มี ยันด้วยนะคะ ค่ะ สวยงามค่ะเก่าโบราณโบราณจริงๆค่ะ ค่ะ สวยงามนะคะมีอักขระ ลงไว้ด้วยนะคะ ค่ะ ท่านไหนที่มองหาก็ทักทายกันเข้ามานะคะ ค่ะ เป็นมีดเก่าโบราณโบราณ ได้มาก็เอามารีวิวให้ ทุกท่านได้ชมกันเลยนะคะ ค่ะ เหล็กเก่า เดิมๆเลยค่ะ ค่ะ เฉพาะใบ10 นิ้วนะคะ รวมด้ามและฝัก15 นิ้วค่ะ ค่ะ สวยงามค่ะ เป็นมีดเก่าที่หายากนะคะ ท่านไหนที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ศิวนันค์มีดหมอขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะท่านไหนที่คอยเป็นกำลังใจ โดยมาตลอดก็ขอขอบพระคุณ อย่างมากเลยนะคะ ค่ะสนใจติดต่อ 0631394897 ศิวนันค์มีดหมอขอขอบพระคุณค่ะ